สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aksorn Learn นะครับพบกับครูบอสเหมือนเดิมนะครับมาพร้อมความสดใสร่าเริงนะครับสำหรับความรู้ใหม่ๆนะครับที่จะมาให้นักเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมคำถามเดิมคำถามแรกเลยพร้อมยัง พร้อมหรือยัง สำหรับการรับความรู้ใหม่ๆในวันนี้พร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็เหมือนเดิมทุกๆครั้งนะครับอย่าลืมหยิบหนังสือเรียนของพวกเราขึ้นมานะครับหนังสือเรียนภาษาไทยป .สาม ของอักษรเล่มนี้สรุปดีมากอ่านเข้าใจง่ายมากๆนะครับหยิบขึ้นมาเลยนะครับหยิบขึ้นมาเลย หยิบแล้วนะพร้อมแล้วนะวันนี้ครูบอสนะครับจะต่อยอดจากเรื่องที่แล้วนะครับคือเรื่องประวิสรรชนีย์วันนี้ครูจะพามาให้นักเรียนนะครับอ่านสะกดคำที่ประวิสรรชนีย์เราจะมาฝึกอ่านฝึกสะกดคำให้เราคล่องแคล่ว เห็นคำเมื่อไหร่อ่านได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ พร้อมแล้วหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วครูขออนุญาตนำเข้าสู่บทเรียนในวันนี้เลยละกันนะครับโอเคนะ ครูขอทบทวนเรื่องราวครั้งที่แล้วเล็กน้อยนะครับเราเรียนมาแล้วนะครับเราจะบอกว่าคำที่ประวิสรรชนีย์นะครับคือคำที่ปรากฏด้วยรูปนี้รูปนี้เรียกว่ารูปวิสรรชนีย์คำที่ประวิสรรชนีย์คือมีรูปนี้ปรากฏอยู่ ตัวอย่างเช่นอะไรครับเขาบอกว่าคือคำที่ผสมด้วยวิสรรชนีย์ออกเสียงเต็มเสียงเลยออกเสียงเต็มเสียงเลยเช่นมะ กระ จะนะ ตัวอย่างเช่นคำว่ากระลอกตัวอย่างเช่นแมงกับพรุนตัวอย่างเช่นสะพานตัวอย่างเช่นกระดูกแต่ตรงนี้ครูยังไม่ให้อ่านนะครับเพราะตรงนี้ทำไม ครูเคยนำอ่านไปแล้วมันง่ายเกินไปครั้งนี้ครูคัดมาเป็นชุดๆที่น่าสนใจ ครูจะให้นักเรียนอ่านสองครั้งและก็สะกดสองครั้งเมื่อคล่องแล้วครูอาจจะปรับลดเหลือครั้งเดียวโอเคไหมครับ อ่ะพร้อมนะครับ ครูจะขออนุญาตเริ่มเป็นแนวนอนเป็นแนวนอนแถวแรกก่อนนะครับเป็นแนวนอนแถวแรกก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป แถวต่อไปนะครับโอเคไหมโอเคไหมเดี๋ยวเราเริ่มกันก่อนนะครับคำแรกเลยคำแรกเลยนะครับคำแรกอ่านว่า อ่านว่าอะไรครับอ่านว่า อืมอีกรอบครับอ่านว่า อืมเอาใหม่นะครับคำนี้อ่านว่า ระฆังขออีกรอบครับอ่านว่า ระฆังดีมากครับขออนุญาตนักเรียนสะกด โอเคดีมากสะกดพร้อมครูครับคำนี้อ่านว่า รออะระ คออะงอคังรวมเป็นระฆังครูขออีกรอบนะครับรออะระ คออะงอคังรวมเป็นระฆัง อ่านสองรอบสะกดสองรอบแบบนี้ต่อไปคำด้านขวาขอแถวแรกก่อนอ่านว่าอืมดีมากระดับ ขออีกรอบครับอ่านว่า ระดับสะกดครับรออะระ ดออะบอดับรวมเป็น ระดับครูขออีกรอบนะรออะระ ดออะบอดับรวมเป็น ระดับนะครับต่อไปครับคำที่สามอ่านว่า ระบาย อ่านว่าระบายดีมากครับสะกดครับ อืมดีมากครับรออะระ บออายอบายรวมเป็น ระบายครูขออีกรอบนะรออะระ บออายอบายรวมเป็น ระบายสุดท้ายของแถวแรกครับอ่านว่า ระเบียง ขออีกรอบครับอ่านว่า ระเบียงโอเคครับสะกดครับรออะระ บอเอียงอเบียงรวมเป็นระเบียงครูขออีกรอบนะรออะระ บอเอียงอเบียงรวมเป็น ระเบียงต่อไปครับแถวที่สองนะครับ คำนี้อ่านว่า ระเบียบดีมากขออีกรอบอ่านว่าระเบียบสะกดครับ รออะระ บอเอียบอเบียบรวมเป็น ระเบียบขออีกรอบนะรออะระ บอเอียบอเบียบรวมเป็นระเบียบนักเรียนอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งขี้เกียจนะพยายามฝึกบ่อยๆจนคล่องนะครับต่อไปแถวที่สองคำที่สองอ่านว่าระบำขออีกรอบครับอ่านว่า ระบำสะกดครับรออะระ บออัมบัมรวมเป็น ระบำขออีกรอบรออะระ บออัมบัมรวมเป็นระบำ ต่อไปครับคำที่สามอ่านว่าระมัดระวังขออีกรอบนะอ่านว่าระมัดระวังสะกดครับ รออะระ มออะดอมัด รออะระ วออะงอวังรวมเป็นระมัดระวัง รอบหนึ่งรออะระ มออะดอมัด รออะระ วออะงอวังรวมเป็น ระมัดระวังต่อไปคำสุดท้ายของแถวที่สองอ่านว่าอะไรเอ่ยอ่านว่า ระยะขออีกรอบครับอ่านว่า ระยะสะกดครับ รออะระ ยออะยะ รวมเป็น ระยะดีมากครับขออีกรอบรออะระ ยออะยะรวมเป็น ระยะโอเคดีมากครับต่อไปแถวที่สามอ่านว่า ระยะ อีกรอบหนึ่งอ่านว่าระยะสะกดครับรออะระ ยออายายาไม่โทยารวมเป็นระยะขออีกรอบครับ รออะระ ยออายายาไม่โทยารวมเป็นระยะ ต่อไปเลย ระยองอ่านอีกรอบครับอ่านว่าระยองสะกดครับรออะระ ยอองอยองรวมเป็น ระยองอีกรอบนะรออะระ ยอองอยองรวมเป็น ระยองดีมากครับ คำต่อไปอ่านว่าระลึก อ่านว่าระลึกสะกดครับรออะระ ลออึกอลึกรวมเป็นระลึก อีกรอบนะรออะระ ลออึกอลึกรวมเป็น ระลึกสุดท้ายของแถวที่สามอ่านว่าระลอก อ่านอีกรอบอ่านว่าระลอกสะกดครับรออะระ ลออกอลอกรวมเป็น ละลอกอีกรอบนะรออะระ ลออกอลอกรวมเป็นระลอกเสียงดังดีมากชอบมากนะครับต่อไปแถวที่สี่ครับอ่านว่า ละคร ขออีกรอบครับอ่านว่า ละครสะกดครับลออะละ คออนอคอนรวมเป็น ละครขออีกรอบนะลออะละ คออนอคอนรวมเป็นละคร ต่อไปครับคำต่อไปอ่านว่าละเลยสังเกตเห็นไหมอ่านเต็มเสียงเต็มเสียงเลยอีกรอบอ่านว่าละเลยสะกดครับลออะละ ลอเอยอเลยรวมเป็นละเลย ขออีกรอบนะลออะละ ลอเอยอเลยรวมเป็นละเลยคำที่สามครับอ่านว่าละลาย อ่านอีกรอบอ่านว่าละลายสะกดครับลออะละ ลออายอลายรวมเป็น ละลาย อีกรอบนะลออะละ ลออายอลายรวมเป็นละลายต่อไปครับอ่านว่าละแวกดีมากอ่านว่าละแวกละแวกคือใกล้ๆรอบๆนะครับสะกดลออะละ วอแอกอแวกรวมเป็นละแวกอีกรอบนะลออะละ วอแอกอแวกรวมเป็นละแวกแถวสุดท้ายของหน้านี้ครับคำแรกอ่านว่า ละห้อยดีมากครับอ่านว่า ละห้อยสะกดครับลออะละ หออยหอยหอยไม่โทห้อยรวมเป็น ละห้อยสะกดครับอีกรอบหนึ่งลออะละ หออยหอยหอยไม่โทห้อยรวมเป็น ละห้อย ต่อไปครับอ่านว่าละอาย อ่านว่าละอาย สะกดครับลออะละ ออายออายรวมเป็น ละอายอีกรอบหนึ่งลออะละ ออาอายออายรวมเป็นละอาย ต่อไปคำที่สามอ่านว่า ละเอียด อ่านว่า ละเอียดสะกดลออะละ อเอียดอเอียดรวมเป็น ละเอียด สะกดอีกรอบนะลออะละ อเอียดอเอียดรวมเป็นละเอียดคำสุดท้ายของหน้านี้ครับอ่านว่า เสียสละขออีกรอบครับอ่านว่าเสียสละ สะกดครับสอเอียเสีย สออะสะ นะครับหอลออะละรวมเป็นเสียสละ อีกรอบนะครับสอเอียเสีย สออะสะ หอลออะรวมเป็นเสียสละโอเคนะ โอเคนะครับอ่ะ ดูหน้าต่อไปนะครับ ครั้งนี้ครูเห็นนักเรียนหลายคนคล่องแล้วเราจะมาอ่าน ครั้งเดียวสะกดครั้งเดียวไปเลยนะครับคำแรกอ่านว่า สะกดสะกดครับสออะสะกอโอดอกดรวมเป็นสะกดดีมากครับคำต่อไปอ่านว่า สะดุดสะกดเลยครับสออะสะดออุดอดุดรวมเป็นสะดุด คำที่สามอ่านว่าสะดือสะกดครับสออะสะดออือดือรวมเป็นสะดือคำต่อไปอ่านว่าสะเดาสะกดครับสออะสะดอเอาเดาแถวที่สองอ่านว่าสะดวกเริ่มครับสออะสะดออัวกอดวก นะครับรวมเป็นสะดวกคำต่อไปอ่านว่าสตอสะกดครับ สออะสะ ตออตอรวมเป็นสตอต่อไปครับอ่านว่าสถานสะกดสออะสะ ทออานอทานทานไม่โทฐานสุดท้ายอ่านว่าสุดท้ายของแถวสองอ่านว่าสะท้อนสะกดครับสออะสะ ทออนอทอนทอนไม่โทถอนแถวที่สามครับอ่านว่าสะเทือนสะกด สออะสะ ทอเอือนอเทือนต่อไปครับอ่านว่าสะกด สออะสะ กอโอดอกดต่อไปอ่านว่าสะบัด สออะสะ บอะดอบัตนะครับต่อไปอ่านว่า สะพานสะกดสออะสะ พออานอพานต่อไปครับแถวที่สี่อ่านว่า สะระแหน่นะครับไม่ใช่สะระแหน่นะอ่านว่าสะระแหน่นะครับอ่านให้ถูกนะคำนี้สะกดสออะสะรออะระหอนอแอแหนแหนไม่เอกแหน่รวมเป็นสะระแหน่ต่อไปอ่านว่าสะอ้านสะกดครับสออะสะ ออานออานอานไม่โทอ่านต่อไปอ่านว่าสะอึกสออะ สะออึกออึก แถวที่สี่คำสุดท้ายอ่านว่าสะอื้นสะกดครับสออะสะออือนออืนอืนไม่โทอืนแถวสุดท้ายครับคำแรกอ่านว่าสะพานสะพายนะครับสะพายสะกดครับ สออะสะพออายอพายนะครับต่อไปคำต่อไปอ่านว่าสลอสะกดครับสออะสะลออลอลอไม่โทล้อนะครับต่อไปอ่านว่าสลึมสลือสะกดครับ สออะสะลออึมอลืมสออะสะลออือลือรวมเป็นสลึมสลือสุดท้ายครับอ่านว่า สะอาดสะกดครับสออะสะ ออาดออาดนะครับรวมเป็นสะอาด โอเคนะ อ่าต่อไปแถวสุดท้ายแล้ว ไม่ใช่แถวสุดท้ายแล้วหน้าสุดท้ายแล้วโอเคนะพร้อมนะครับคำแรกอ่านว่าพะโล้นะครับขอเร็วนิดนึงนะเพราะหลายคนเก่งและตั้งใจว่องไวรวดเร็วแล้ว ครูเห็นบางคนตอบไวกว่าครูอีกอ่านว่าพะโล้สะกดพออะพะลอโอโลโลไม่โทโลนะครับต่อไปพะแนงพออะพะนอแองงอแนงดีมากต่อไปพะยูนพออะพะยออูนอยูนต่อไปครับพะยอมพออะพะยออมอยอมต่อไปครับพะเยา พออะพะยอเอาเหยา พระขันพระขันนี่แปลว่าดาบนะครับพอรออะพะขออะนอขันนะครับต่อไปพระเจ้าพอรออะพระจอเอาเจ้าเจ้าไม่โทเจ้าต่อไปพระพุทธรูปพอรออะพระพออุดอพุทธทออะทะรออูบอรูปรวมเป็นพระพุทธรูป ต่อไปพระเจ้าอยู่หัวพอรออะพระจอเอาเจ้าเจ้าไม่โทเจ้าหอยออูอยู่อยู่เอกอยู่หออัวหัวนะครับพระเจ้าอยู่หัวต่อไปพระเจดีย์พอรออะพระจอเอเจดออีดีต่อไปอ่านว่าพระที่นั่งพอรออะพระทออีทีทีไม่เอกที่นออะงอนางนางไม่เอกนั่งต่อไปพระนารายณ์พอรออะพระนออานา รออายอลาย พระบาทพอรออะพระบออาดอบาท ต่อไปนะครับพระปรางพอรออะพระปอรออางอปราง ต่อไปพระภิกษุพอรออะพระ พออีกอภิกสออุสุพระภิกษุ ต่อไปพระจันทร์พอรออะพระจออะนอจันแถวสุดท้ายแล้วนะครับคำแรกอ่านว่าพระยศพอรออะพระยอโอดอยศ พระอภัยมณีพอรออะพระออะอะพออะยอภัยมออะมะนออีนีรวมเป็นพระอภัยมณี พระอาทิตย์นะครับพอรออะพระออาอาทออิดอทิศรวมเป็นพระอาทิตย์และสุดท้ายคือพระอินทร์ดีมากครับสะกดครับพอรออะพระออินออินอืมเก่งมากดีมากนะครับ เห็นนะเห็นไหมว่าก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับถ้าทำไมครับนักเรียนทุกคนตั้งใจเนี่ยเรื่องยากก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายถ้าเราทบทวนบ่อยๆฝึกบ่อยๆเห็นไหมหลายคนอ่านเร็วกว่าครูอีกนะครับถ้าใครที่ยังไม่คล่องแคล่วว่องไวก็ยังสามารถทบทวนบทเรียนของเราได้นะครับที่หนังสือเรียน ภาษาไทยปของอักษรนะครับยิ่งฝึกยิ่งทบทวนก็ยิ่งเก่งนะฝึกบ่อยๆวันนี้ทุกคนน่ารักมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันคาบเรียนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education